สบายดี
สวัสดีครับ
มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สำริดรักต่างวัย
มื้อนี้เรามาอยู่ที่หนองประจักษ์เนาะ หนองประจักษ์ มานั่งกินข้าวอยู่หนองประจักษ์ ชมบรรยากาศเนาะ อันนี้ อ่า อิหยังเกาะ อ่า ปิ้งหมูไส้กรอกเนาะ มีอัน อ่ะ แมงมุม ซื้อมาสี่สิบบาท
มี
อันนี้หมูหรือไก่ก็บ่รู้เนาะ แต่ว่าเป็นหมูหรือไก่
หมู หมู
ไม้ละสิบบาท
มัน
อ๋อ แมงมุม อันนี้น่องไก่ น่องไก่ ชิ้นละยี่สิบบาท อันนี้แจ่ว <laughs> ข้อยเอิ้นแจ่ว
ก็ข้อยก็เอิ้นแจ่วคือกัน
บ่ อืม เอิ้นแจ่วคือกันเนาะ อันนี้ขนมอิหยัง ขนมไอ้เค้กเค้กกล้วย
เค้ก กล้วย กล้วยหอม
ใส่อันอิหยังบุ บ่รู้ชื่อดอก ข้าวเหนียวห่อมาแต่บ้าน <laughs> อันนี้บ่ได้ซื้อ อันนี้ซื้อ อ๋อ แมงมุม
เพิ่นอยากกินนำติ
อือ ซื้อทั้งหมด
ร้อน
เอ่อ ร้อยสิบบาท รวมขนม อยู่บ้านอากาศมันร้อนก็เลย มา อั่น กินข้าวอยู่พี้ <laughs>
คิดว่าจั่งใดบุ ชวนมากินข้าว ชวนมากินข้าวหนองประจักษ์ว่าซั้น เอ้า อยู่เรือนบ่มีหม้องกินข้าวบ่ซั้น
มีอยู่ มัน มันก็อีกคนละแบบเนาะ <laughs> แต่ว่าอันนี้มันอีกคนละแบบ <laughs>
มากินได้บรรยากาศ
อืม อันนี้เป็นแจ่วปลาร้าบ่นี่
แจ่วปลาร้า
อืม ชิมบ่ อืม หอม
โอ้ย ขออนุญาต อ่า มันสิล่ม
อืม เอาที่
มันค่อย
เอาที่สบายค่ะ
อันนี้มันมีพริก
อันนี้เรา อืม มีพริก
อันนี้ไส้กรอกนะครับมีพริก
อืม
ไส้กรอกกินเล่นนั่นละเนาะ อันนี้เป็นไส้กรอกกินเล่น
แม่น แม่น คิดอยากกิน คิดอยากกินเราก็ซื้อกินแหล้วเนาะ ยามกินได้เนาะ
ก็บ่ว่าดอก
อืม <laughs> บอกทางเจ้านำแหละ ยามกินได้ซื้อกิน อันนี้เราหันหน้าใส่ อั่น
หนองน้ำ
หนองน้ำ หันหน้าใส่หนองน้ำ ทางหลังมันเป็นโฟ อั่น โฟกัสที่มันต้นหยังน้อนี่
ต้นคือจั่งต้น อ่า อินทผลัมนั่นล่ะ
เนาะ แม่นอยู่ คืออินทผลัม
บ่แม่น
แต่ว่ามัน แต่ว่ามันบ่แม่น
บ่แม่น
อือ ถ้าเราสิ อั่น หัน หันหลังใส่ อั่น แม่นบ่ เว้าผิดหรือเว้าถูก ถ้าเราเอาโฟกัสละ อ่า หนองน้ำมัน มัน หน้ามันจะมืด คน คนก็มาหลายอยู่เดะ เนาะ
มันเป็นสวนสาธารณะ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกายของ
แม่น
เมืองอุดร เอิ้นว่าปอดเมืองอุดร
แม่น อืม
ตรงนี้เขาเรียกว่าปอด
มื้อนั้น ตอนนั้นเจ้าพาข้อยไปกิน อั่น อิหยังเกาะ ตำกล้วยเนาะ อยู่หั้นเนาะ อยู่แถวแถวนี้แหละ ใกล้ใกล้เรานี่แหละ
นี่หม้องโขดหินนี่
แม่น ข้อยว่ามันไก่เดะว่ะ ไก่หรือหมูอะ
หมู
หมูเนาะ
ก็พอดีกับ อั่น แบ็กกราวนด์จะเบิ่ง อั่น นักท่องเที่ยว
แม่น
ที่มาพักผ่อนน่ะ ย่างไปย่างมาแหน่จักหน่อยนะครับ
เพิ่นก็ย่างออกกำลังกาย ย่างไปย่างมา ตอนนี้บ่มีคนหลายดอกย่างออกกำลังกาย จักหน่อยแลงแลงเนาะ
มันร้อน
ค่ำเนาะ ยาม
มันยังร้อนอยู่ ก็คือมานั่งเล่นนั่นล่ะ
แม่น จักหน่อยดึก เอ้อ บ่แม่นดึกดอก แลงแลงมาห้าโมงหกโมงนี่คนหลาย เขามาย่างออกกำลังกาย ตอนนี้อากาศมันร้อน
ผู้ใดรัก รักเจ้าของ รักเจ้าของถ้ามีเวลาจัดสรรเวลาได้
แม่น
มาออกกำลังกาย
แม่น ออกกำลังกาย
ก็แล้วตั้งแต่ผู้ใดสิมักเฮ็ดแบบใดนะครับ มักเต้น มักย่าง มักแล่น มักขี่จักรยาน
แต่
ยืด ยืดเส้นยืดสาย
อืมจักรยานเพิ่นก็มีให้เช่าอยู่เนาะ
จักรยานก็มีให้เช่า
อืม
จักรยานเจ้าของก็ได้ บ่ได้ยาก
ถ้าสมมุติว่าตอนนี้มีจักรยานเจ้าขี่ได้บ่ ปั่นได้บ่
ได้แต่ว่าสิขยันส่ำใดเท่านั้นล่ะ
<laughs>
ปัญหามันบ่ได้อยู่ที่ว่าขี่ได้หรือบ่ได้ ปัญหา อยู่ที่ว่าจะทำได้ทุกวันไหม คือที่เราที่มาย่างเห็นบ่ มาย่างเออย่างอ้อม อ้อมได้อีหลี แต่ว่าอ้อมได้จักมื้อ มื้อเดียว อืมกระรอก พี่น้องเห็นบ่กระรอกสามตัวอยู่สามต้นน่ะ แล้วก็มีอ่า
มันไกลเนาะ
หนึ่งสองสามสี่สี่กระรอกสี่ตัวกระรอกขาว แล้วก็มีนก นกอ่า
นกกังแก <laughs> แม่นบ่
<laughs> บ้านเจ้าเอิ้นนกหยัง
<laughs> บ่รู้ บ่รู้ว่านกหยัง เว้าไปซื่อแหละเมื่อกี้ก็ได้ <laughs>
<laughs> ข้อยว่า คือชื่อมันบ่พ้อ
<laughs> ก็บ่รู้ชื่อหยังหรอก แต่ว่าก็เว้าไปซื่อซื่อเมื่อกี้
บ่รู้หยังดอกเจ้า
<laughs> เห็นเจ้าเว้า เห็นเจ้าเว้าโดนหลายก็เลยเว้านกกังแก ตีไปใส่เลข <laughs>
โอ้ยยังคิดบ่พ้ออยู่
<laughs>
นกพิราบ
เพราะว่าข้อยเห็นมัน อั่น อยู่ในอันนั้น มัน มันคือนกอันนั้นนะ ข้อยก็เลยเว้า
มันจะชวนหมู่ไปเนาะอาหารแหล่งอาหารมีหม้องใด
อืม บ่แม่นไปฮอดบ้านเราบ่
ไป ก็สิแม่นกลุ่มนี้ล่ะมั้ง
เราไปฮอดบ้านเรา
อ๋อมึง
เอาข้าวเกลือ
สังเกตเบิ่งเบิ่งกระรอกนะครับกระรอกมันปีนขึ้นต้น ต้นปาล์มเราเอิ้นต้นปาล์ม
เอาต้นปาล์มเลยเนาะ บ่ บ่แม่นก็เอิ้นเลยเนาะ
พุ่นพุ่นโดดอยู่ง่าไม้โอ้มันขึ้นดีเว้ยอาแต้น้อยตัวหนึ่งอยู่ ตัวสีดำ
พี่น้อง อือ อย่า อย่าสู่เว้าเด้อ เพราะว่าเราเอาอันนี้มาปูญ้อนหยัง เพราะว่าเราเอามอเตอร์ไซค์มา
อืม
อืม เอามอเตอร์ไซค์มาแล้วเราพับ พับมาใส่ อั่น เบาะรถเนาะ ถ้าเรา สาดมันก็มีอยู่ แต่ว่าเอามอเตอร์ไซค์มามันก็เลย อั่น มันยากยากยากแหน่
มอไซค์มามันอันนี้มัน คือมันบ่เปลืองพื้นที่
แม่น มันบ่เปลืองพื้นที่ แล้วก็มัน มันไปมันก็สบาย หาหม้องจอดรถมันก็บ่ยาก
<laughs> ผู้หนึ่งข่มปากมันลงผู้หนึ่งดึงปากมันขึ้น
ได้ยินเสียงฝน เอ้อ บ่แม่นเสียงฝน เสียงลมเนาะ เสียงลมพัดใบไม้ เขาเจ้าอยู่ทางอันนั้นมันก็มีคนมา อั่น ปูสาดปูหยังมานอนเล่น
หลาย
แม่น
รถก็จอดเต็มลานจอดรถ
แม่น
ของ หนองประจักษ์
บัง บักน้อยน้อยไป อั่น เกือกระรอก
มันมากินน้ำอยู่บ่
<chuckles> เฮ้ย มีตัวหนึ่งมาฮอดพี้
หลายโต
อืม
ยามกลางเว็นนะครับ มันจะมีรถรถจอดเต็มอยู่ในสวนเนี่ย
อืม
เขาเจ้าก็จะมาเอาสาดเอาหมอนมานอน
แม่น
มานอนมานอนมานอนหยัง คือมานอนอยู่นี่เฮือนบ่มีบ่ว่าซั่น อยู่ไกลนะครับ
อืม
เฮือนอยู่ไกลบ้านอยู่ไกลก็เลยมานอนอยู่นี่ มาเป็นหยังคือมานอนอยู่นี่เฮือนอยู่ไกลก็คือมาเฮ็ดหยัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็น
มาโรงบาลบ่
ญาติของคนป่วย
อืม
เป็นญาติของผู้ป่วยที่มารักษาตัวอยู่โรงพยาบาลศูนย์เนี่ย
แม่น
โรงพยาบาลศูนย์ก็คืออยู่ขอบหนองเนี่ยนะครับ
มันอยู่ใกล้ใกล้โรงบาล
คือแต่ก่อนนี่ตั้งแต่บ่ทันมีมอไซค์เนาะ
อืม
ผมมารับยามาหาหมอผมก็มาจอดอยู่ในเดินนี่นะครับก็ย่างประมาณจักโลกว่า
<chuckles> ย่าง ย่างไกลเติบ
นะครับย่างกว่าจะไปฮอดหม้องนั้นหลังจากรับยาแล้วก็ย่างมาหารถเจ้าของ อันนี้คือมาปกตินะครับแต่ว่าเขาเจ้าอาจจะเป็นคนป่วยที่ว่ามารักษาตัวอยู่นี่มานอนรักษาตัวอยู่นี่
อืม
เวลาเยี่ยมนะครับเวลาเยี่ยมเนี่ย จะมีเยี่ยมสอง สองเวลา
อืม เที่ยงกับยามแลง
เที่ยงเที่ยงถึงบ่ายโมง
อืม
แล้วก็ห้าโมงห้าโมงแลงฮอดหนึ่งทุ่ม
อืม
วันประมาณนั้นล่ะครับสองชั่วโมงยามมื้อแลง
อืม
แต่ก่อนนี่เยี่ยมได้ตั้งแต่ตีสี่เป็นฮอดสองโมงเช้า เที่ยงฮอดบ่ายโมงห้าโมงแลงไปฮอดสองทุ่ม
แต่ก่อนยามเช้าก็มีบ่แม่นบ่
อันนี้ แม่นก็ยังมาตั้งแต่ตีสี่
อืม อืม
ตีสี่ฮอดสองโมงเช้า
ตีสี่ ป๊าโธ่ ตั้งแต่เช้าๆแล้วเนาะ
หือ
หาตื่นบ่ทันบ่ได้เยี่ยมอะ ยามเช้า <chuckles>
ตีสี่นี่คือแม่นหยังอ่า
อืม
พี่น้องญาติของคนป่วยนี่คือเขานอนตื่น
อืม
ก็ไปมาให้กำลังใจมาเฝ้ามาคือเป็นการมาเฝ้าคนป่วยนะครับเฮ็ดหยังเบิดทุกอย่างทุกแนวนั่นล่ะ
อืม แม่น
ถ้าเป็นคนป่วยที่ช่วยเหลือเจ้าของบ่ได้ก็มาจัดการให้เบิดทุกอย่างเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแพรแต่ว่าซุมื้อนี้บ่มีครับบ่ให้
อืม หมอจัดการเองเนาะ
เจ้าหน้าที่เขาเขาเขาบ่ให้เข้า
หมอจัดการเองหมดเลย
อืม
คักเนาะ ดีเด้อ อืม คันเว้า เฮาเว้าฮอดนี้ก็เว้าให้มันแล้วซั้นเนาะ คัก ดี
อืม
แล้วก็มัน มันมี อั่น เสื้อผ้าให้นุ่ง
เสื้อผ้าก็มี
แม่น
อาหาร
อาหารกินให้คนป่วยเนาะ
เบิดทุกอย่างทุกแนว
อืม แต่ว่าอยู่ อั่น ทาง ทางพู้นเมืองลาวบ่มีเดะ
เอ
บ่มี่เสื้อผ้าให้นุ่ง
อ คนไข้ไปชุดใดก็ต้องอยู่ชุดนั้นเนาะ
แม่น ต้องอยู่ซุนั้น
ทั่วประเทศเนาะ
แม่น ผ้าห่มอิหยังเราก็ต้องเอาไปนำ
แล้วบัดนี้อาหารการกินก็แล้วตั้งแต่ญาติพี่น้องสิซื้อมาญาติพี่น้องก็ซื้อมาซุมกันนั่นล่ะ
แม่น แม่น ซุมกันแล้วก็ทั้งให้ ให้ ให้ อั่น
ให้คนป่วยกินนำ
คนป่วยกินนำจั่งซี้นะ อืม
อาหารต้องซื้อกินเอง
แม่น
เสื้อผ้าเจ้าของ
ถ้าเฮ็ดแบบคือจั่งซี้ เอ้อ คนป่วยต้องกินอาหารแบบใด เหมาะสมแบบใด อาหารอ่อน อาหารแข็งบ่ หรือว่าจั่งซั้นจั่งซี้บ่ จั่งซี้นะ
แม่น
อืม
เขาเจ้าจัดการเบิดทุกอย่างทุกแนวนั่นล่ะ
อืม อันนี้บ่มี เพิ่นบ่ เพิ่นบ่ อั่น จัดให้ว่าคนป่วย คน คนป่วยต้องกินอันนี้เด้อ กินข้าวอ่อนอ่อนเด้อ จั่งซี้ประมาณ อาหารอิหยังกินได้บ่ได้เด้อ
บ่ต้อง บ่ต้องเอาหยังมา
อืม
นะครับก็คืออยู่อยู่ในอยู่ในโรงบาลเบิด
อืม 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 ถ้าเป็น
คือ
เป็น Pampers อิหยังก็อยู่ในโรงบาลเบิดเนาะ
ในโรงบาลเบิดคือกัน
อืม
ก็ยังเคสสุดท้ายที่ผมมาเยี่ยมเนี่ยที่ผมดูแลคนป่วยนี่
ดีดี คัก อืม
ก็คือหลวงปู่นั่นล่ะนะครับ
อืม
หลวงปู่ที่ที่เพิ่นเพิ่งเพิ่งมรณะไปนี่ล่ะ
อืม
เตรียมมาเบิดเป็นผ้าเป็นหยังเครื่องอุปกรณ์เครื่องใช้เป็นแพมเพิร์สเอามาเป็นห่อใหญ่เลยสามสิบสี่ชิ้นพู้นน่ะ
อืม เพิ่น เพิ่นยัง อั่น บ่ได้ใช้บ่
บ่ได้เปิดเลย
อืม เพิ่นก็ให้ อั่น คนป่วยต่อไป
ก็ให้ผู้อื่นต่อไป
แม่น
ก็คือมันมีอยู่ เอามาอยู่แต่ว่าซุมคณะแพทย์พยาบาลเพิ่นมันมีของเขาเจ้าอยู่แล้ว
อืม อืม เพราะว่ามัน อ่า น่าจะมีคน อ่า มาบริจาคโรงบาลบ่หรือว่าแนวใด
มี
อืม
สบู่ยาสีฟันอิหยังต่างๆนี่เพียบ
อืม
ยิ่งอยู่ตึกสงฆ์ยิ่งอยู่อั่นหอสงฆ์เนี่ย
อืม คักเลย
ที่มีคนมาคนมาทำบุญ
ค่ะ อืม คนมาทำบุญ
กับคนป่วย
คนมาทำบุญกับคนป่วย
ก็มีเอามีนั่นมีนี่มามาทำเป็นทำบุญ
คือ คือจั่งอยู่ อั่น ทางเมืองลาวน่ะ ตามที่ อั่น อยู่โรงบาลที่ใกล้ใกล้มินตาเคยไปเห็นหั้นเนาะ มัน มันบ่มี บ่มีคนไปทำบุญกับคนป่วย ถ้ามีมันก็น้อยที่สุดแหละ อืม ถ้า ถ้าว่ามีเนาะ
บ่ต้องว่า คนทางนอกไปทำบุญกับคนป่วยดอก ตั้งแต่
อืม
แม้กระทั่งคณะแพทย์หมอผู้ที่เพิ่นรักษาเนี่ย เขาเจ้าถามหาหยังก่อนไป
<chuckles>
เขาเจ้าถามหาบัตรหรือถามหาหยัง
มันก็ มันเป็นโรงบาลมันต้องถามอะ ถามหาเดี๋ยวนี้ อั่น สำมะโนครัว
ไม่ ก่อนก่อนที่จะถามหาซุมนั้น ที่สำคัญกว่าสำมะโนครัวคือหยัง
ถามเงิน
ก็นั่นแหละ คือตัวสำคัญสำคัญกว่า
อืม
หลักฐานว่าเจ้าสิเป็นไสมาแต่ไส
อืม
มีบัตรมาแต่ไสมีสำมะโนครัวบ่ก็คือขั้นแรกที่สุดก็คือ มีเงินบ่
อา
ถ้าบ่มีเงินล่ะ มีเคสตัวอย่างบ่
<chuckles>
คือจั่งเจ้าเว้าสู่ข้อยฟังจั่งซี้ว่าอ่าเขาเจ้ามาออกลูก
อืม แม่น เขาเจ้ามาออกลูกเป็นแบบ อั่น คือว่า อั่น คน คนทุกข์คนยากนะ อืม คนทุกข์คนยากแล้วบัดนี้ เขาบ่มีเงินซื้อ อ่า แผ่น อ่า ผ้าอ้อมหั้นนะ ผ้าอ้อมมันเป็นผ้าขน ก็เอิ้นผ้าอ้อมคือกันบ่คนไทย
เอออ้ายเอื้อนคือกันล่ะ
อืม ผ้าอ้อมมา อั่น เวลาเราคลอดลูกแล้วก็เอามาปกลูก เป็นผ้าปกลูกอ้อมลูกหั้นแหละเนาะ อืม บัดนี้ ส่วน อั่น ผู้ ผู้แม่หั้นก็เลยเอา อั่น เป็น อ่า ผ้าถุงเนาะ
ฉีกสินเจ้าของ
เออ ผ้าถุงที่เจ้าของใส่มาแล้วหั้นน่ะ ก็มัน มันก็เก่าหั้นแหละ คือว่ามันเก่ามันก็เก่าหั้นแหละเนาะ ที่เราใส่ไปโดนแล้วมันก็เก่าหั้นแหละ มันก็จำเป็นแหละที่เราบ่มีเนาะ อืม เราบ่มีเราก็ต้องใส่แบบนี้แหละเนาะ บ่แม่นว่าเรา เรา เราบ่อยากซื้อดอก มัน มันบ่มี ผู้บ่มีมันก็บ่มีอีหลีเนาะ
แล้วบ้านเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดผลสุดท้าย
เขา เขาก็บ่ บ่ค่อยอยาก อั่น เบิ่งปานใดแหละ เขาก็
คือว่า
บ่ค่อยเต็มเต็มใจ
คือว่ามีมีซุมมัน บอกให้เมือบ้านก็มี บอกให้กลับ
อืม
บ่ให้ออกเลย
อ่า น่าจะมีอยู่มั้ง
ก็คือมาก็มาว่าบ่มีเงินก็คือบ่บ่รักษาบ่เบิ่งเลยล่ะ
อืม
ครับก็คือเมือบ้านโลดเมือบ้านซะก็จั่งซี้ล่ะครับบ้านนี้เทื่อสิ อั่นรถต้นหลุมต้น
อืม มันตาเหลือโตนเนาะ
ก็ ต้นบวกต้นต้นหลุมมากกว่าสิมาฮอดโรงบาล
อืม
กว่าสิมาฮอดบ้านนี้ก็คนเราคันบ่คำว่าออกลูกเนาะครับคันบ่บ่เจ็บบ่มาหาหมอเดะ
แม่น
แม่นบ่มันต้องเจ็บซะก่อน
แม่น
บ้านนี้บ่บ่ให้ออกก็เมือบ้านซะเมือออกอยู่บ้าน
อืม
ก็รถต้นหลุมต้นหยังไปก็ไปออกกลางทางจั่งซี้ก็มี
มันตาเหลือโตน
พาเด็กน้อยลูกน้อยต้นหลุมต้นหยัง
แม่น
การคนที่เบิ่งที่หยังที่ว่าเป็นที่ว่าได้เรียนได้อบรมมาแล้วจั่งซี้บ่มีก็โอ้
เห็น เห็นบ่ที่ อั่น มี อั่น ช่วงหนึ่งยังใหม่ใหม่อยู่ อั่น แม่ แม่กับลูกชายไปถาง ถางไร่ถางสวนน่ะ แล้วมันถูก อั่น อิหยังเกาะ ถูกงู
งูกัดบ่
เออ ถูกงูกัดที่ข้อยเอาให้เจ้าเบิ่งหั้นน่ะ
อ้อ
อยู่ อั่น ไชยบุรีปากใต้หั้นแหละ ถูกงูกัด บ่รู้ว่างูอิหยังมันงูกัดแล้วมันก็เลย อั่น เปื่อย เปื่อยดำหมดมือดำหมด
เปื่อยเป็นดำ
มือก็งอหมด
เด็ก เด็กน้อยคนนั้นก็ตอนตอนสรุปแล้วก็คือเสียชีวิตบ่แม่น
อื้อ แม่น สรุปก็คือว่าเสียชีวิต ถ้าเห็น อั่น เขาเจ้าคอมเมนต์เนาะ เขาเจ้าคอมเมนต์ว่า เอ้อ เป็นหยังคือบ่เอาไปหาหมอ แล้วก็ผู้เจ้าของ ผู้เป็นแม่หั้นล่ะ เพิ่นก็ตอบว่า เออ ทุกข์บ่มีเงิน นี่ล่ะ
ทุกข์บ่มีเงินไป
ถ้าบ่มีเงินน่ะ ถือว่า บ่มีชีวิตนั่นแหละ คือว่าเนาะ <chuckles> ถ้าบ่มีเงินน่ะ
บ่มีเงินก็คือความหมายของชีวิตจะบ่มี
แม่น
ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่เงิน
แม่น มันตาเหลือโตน เขาก็บ่ อั่น โพสต์ขอความช่วยเหลือประชาชนเนาะ คันเขาโพสต์ขอความช่วยเหลือมันก็น่าจะได้อยู่
เผลอเผลอผู้ที่บ่มีจั่งซั้นน่ะโทรศัพท์สิมีบ่
<coughs>
มันมีโทรศัพท์สิมีเงินเติมเน็ตบ่คือลูกคือลูกเจ้า อั่น เติมจักมื้อเติมเทื่อหนึ่ง
สามมื้อเติมเทื่อหนึ่ง
แม่เติมบัตรให้แหน่
อือ ซุมื้อนี้ต้องมีเงิน ถ้าบ่มีเงินก็คือ เอาง่ายง่ายบ่มี บ่มีชีวิต ถ้าเป็นอิหยังไป คือจั่งที่งูกัดนั่นแหละที่ข้อยว่าเนาะ
มันการใช้จ่ายพื้นฐานชีวิตบ่คือกันนะครับ
เพิ่น เพิ่น เพิ่นก็รู้แล้วแหละ เออ ถ้าเราบ่มีเงินเราไปเพิ่นก็บ่รักษาให้เราน่ะ ความหมายก็คือประมาณนี้แหละ
ไปก็บ่รักษา
แม่น ผู้แม่ก็ตอบ ผู้แม่ก็สิ อ่า อาจจะคิดแบบนั้นจั่งซี้นะ อืม เราบ่มีเงินเราไปก็เพิ่นก็บ่รักษาให้เรา เพิ่นก็อาจจะคิดแบบนั้น
ถ้ามีเงินก็คือ ก็รักษาแพง
อืม ก็แม่นรักษาแพง
รักษาแพง
ก่อนนั้นแม่ <coughs> ต่อมื้อมามื้อ อ่า มื้อที่สามเนาะ มื้อที่สามได้เงินแล้ว แล้วเพิ่นว่าสิเอาไปปัวนะ มันก็เลยบ่ทันแล้ว มัน มันพิษมันกระจายไปหลายแล้วนะ เพิ่นก็ เพิ่นบอกว่าเป็นหยังคือบ่เอาไปทีแรกหั้นนะ เพิ่นก็ว่าบ่มีเงินจั่งซี้แหละ ถ้าเราไปตอนแต่ แต่ทีแรก อั่น งู อั่น มันกัดมาใหม่ใหม่หั้นน่ะ มันก็อาจน่าจะรอดอยู่ แต่ว่าเพิ่นว่าบ่มีเงินว่าจั่งซี้ล่ะ อืม ผู้ที่ทุกข์ก็ทุกข์ทุกข์บ่มีอิหยัง แม่นบ่
ทุกข์จนได้กินข้าวกับน้ำ
แม่น
ขอแต่ว่ามีข้าว
อืม
มีข้าวอย่างเดียวนะครับ
อืม
เรื่องกับข้าวบ่ต้องพูดถึง ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ
แม่น
ขอแต่ว่ามีน้ำกับเกลือกับผงชูรสเนี่ย
อืม ข้อยก็เคยเว้าเทื่อหนึ่งเดะ บ่มีอิหยังกินก็ช่างขอแต่มีข้าว มีข้าว มี มีเกลือ มี อั่น น้ำ น้ำกิน มันก็ มันก็อยู่ได้ดอก
ก็คือ
ถ้าสมมุติว่าบ่มีข้าว บ่มีข้าวนี่แฮ่งอยู่บ่ได้เลยเดะ แม่นบ่ <chuckles> ถ้าบ่มีข้าวน่ะมันอยู่บ่ได้เลยเดะ เดี๋ยวก็ท้องร้อง โอ๊ย หิวข้าว หิวข้าว แม่นบ่
เขาสิเว้าตั้งแต่เรื่องประหยัดนะครับ
อืม
แต่ลางเทื่อก็เหมือนกับว่าประหยัด ถ้าว่าประหยัดเนี่ย ประหยัดตั้งแต่แนวกินลงท้อง พี่น้องเคยเห็นบ่คนที่ ประหยัด
อืม
ประหยัดแค่อาหาร บ่อยากซื้อมากิน บ่อยากหา บ่อยากซื้อมากิน ว่าเอาซะเบิดแล้วบ่อยากซื้อมากิน
อืม อืม
แต่ว่าอย่างอื่นน่ะบ่แพง
เต็มที่เลยบ่
อย่างอื่นบ่แพง แนวที่
อืม
มาสิ่งที่เจ้าของต้องการ สิ่งที่ว่าผู้อื่นบ่ได้ประโยชน์นำเลยเนี่ย
อืม อืม
ซุมื้อนี้เป็นจั่งซั้นนะครับ
เป็นแบบนั้นแหละซุมื้อ
กับลูกกับเมียกับ อ่า ไทเรือนนี่แพง
อืม
บ่อยากซื้อหยัง
อืม แต่หมู่
ยามตื่นเช้ามารู้จักแต่ขาวๆแต่ว่ายามได้เงินมาซื้อ เอาแต่อย่างเดียววิตามิน
อืม
ซุมติดเอ่อซุมกินวิตามินนะครับผมอันนี้อันตรายมากๆการใช้ชีวิต
อืม
บ่มีอันใดที่จะ อ่า พัฒนานะครับบ่มีทางว่าพัฒนามีแต่จะ ด้อยลงเรื่อยๆถ้าผู้ใดครอบครัวใดที่
อืม
ได้อยู่กับสิ่งหมู่นี้นะครับได้อยู่กับคนที่อยู่ใกล้สิ่งหมู่นี้แล้วโอ้ มีแต่ตกต่ำนะครับบ่มีแนวดีดอก ครอบครัวก็ต้องแตกสา แตกเพ
อืม
ครอบครัวเพพังลงเพราะมีแก่นสาร ถ้ายิ่งครอบครัวใดที่ผู้นำเป็นจั่งซั้นนะครับผู้นำครอบครัวเป็นจั่งซั้น หาตั้งแต่ความสุขใส่เจ้าของ
อืม
สร้างแต่ความสุขให้ครอบครัวบ่ดีนะครับ ว่าบ่บ่แม่นเลยล่ะ แต่ว่าเขาก็ คิดได้แค่นั้นก็แล้วแต่เขาดอกว่าเนาะเขาก็เป็นชีวิตของเขาเขาก็บ่ต้องไป
ความคิด อืม
เอ่อวุ่นวายกับเขาเจ้าดอกขอแต่ว่าเราบ่เป็นคือเขาเจ้าก็พอ
อืม
นะครับดูแลตัวเองอย่าให้หลงระเริงอย่าให้เป็นคือเขาเจ้าก็ พอละ
อืม กินข้าวอิ่มแล้วเนาะ
ยิ้มเราได้ยินเสียงนกเสียงหยังเสียงนกเอี้ยงนะครับ
อืม
เดี๋ยวกินข้าวแล้วเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งอ่า รอบๆมันจักหน่อยอึ๊บ เนี่ย ยังไงครับพี่น้อง เนี่ย <laughs> หมองเขานั่งกินข้าวเด้อ สนามพุ่นเป็นอ่า น้ำนะครับ พุ่นห่มไม้เบิ่งดอก
ฟังเสียงกินน้ำคือ
เบิ่ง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 ต้นพร้าว นี่มีหมากพร้อมนี่หมาก หมากหลายๆบักพร้าวกลุ่มนี้ หมากพร้าวหมากหลาย ยังว่าบ่บ่กล้าไปทางใกล้ๆมันย้านมันหมากมันหล่นใส่
แม่น แม่นหยัง
นี่ซุมเขาเจ้ามาเอ่อพักผ่อนหย่อนใจอยู่จั่งซั้นก็มี
เบิ่งกระรอกอยู่ต้นนั้นสอง สองตัว
ฮะ
อยู่ทางหลัง อืม อืม
โอ้พุ่นนี่
อืม
นะครับอยู่ต่ำๆกระรอก อยู่หม้องแถวงามๆพุ่นนะครับตัวนึง อยู่ฝากถนนพุ่นตัวนึง อ่ามาทางนี้ มาทางนี้จะเป็น น้ำเห็นปะ
แม่น
นี่
เพราะว่าเราถ่ายหันหน้าใส่น้ำ
ทางพุ่นจะเป็นสะพานสีส้มเห็นบ่สะพานสีส้ม พุ่นสะพานสีส้มหม้องเอ่อ ต้นต้นไม้
เออเบิ่ง
ต้นไม้
เบิ่งปลาลอยน้ำ
สะพานสีส้ม ด้านนี้จะเป็นสะพานสีเขียว สะพานสีเขียว ข้าม
แต่ว่าอันนั้นบ่เห็นสีแล้วเนาะ
อ๋อมันเก่า
เออ เพิ่นบ่ทาสีใหม่
ก็อยู่หลักมันน่ะเด้
เห็นแต่อยู่หลัก
เออก็นั่นล่ะก็เบิ่งอยู่หลักมันนั่นล่ะ
แม่น
อ่ะเป็นจั่งใดสำหรับกินข้าวมื้อนี้
สำหรับกินข้าวมื้อนี้ อิ่มหนำสำราญ
อิ่มหนำสำราญ
แม่น
อาหารเลือกเอง
อาหารเลือกเอง
มินตาเลือกอ่าปิ้งอ่าไส้กรอกไส้กรอกกับอ่าปิ้งสามชั้นนะครับปิ้งสามชั้นเอาผู้ละปิ้งนะครับปิ้งละสิบบาทสี่ปิ้งก็สี่สิบบาทส่วนของผมนี่เลือกเอาเป็นน่องไก่
แม่น น่องไก่
น่องไก่น่องละยี่สิบบาทเป็นสี่สิบบาท
แม่น
สองอย่างเป็นแปดสิบบาทแล้ว
แม่น
แล้วก็มาแจ่วแจ่วนี่สิบบาทเป็นเก้าสิบบาท
แจ่ว สิบบาท ขนม
เอ่อขนม
กล้วย
เค้กเค้กเอ่อกล้วยหอมก็
เค้กกล้วย กล้วยหอม
อันละสิบบาทสองอันก็เป็นหนึ่งร้อยสิบบาทอาหารของเฮามื้อนี้น้ำห่อมาแต่บ้านนะครับ
แม่น ข้าวมาห่อแต่บ้าน
สาดบ่ได้เซานั่งถุงปุ๋ย
<chuckles>
<laughs> ว่ามัน
เพราะว่ามันพกง่าย
มันนั่งจั่งซี้คันแม่นนั่งนั่งพรมเหาะได้คือจั่ง
<chuckles>
อ่าหนังอินเดียเนาะ
อา
ขี่พรมเหาะไปเลยโอ้คักเด้พู้นนะครับที่เราเว้าเรื่องโรงบาลอันที่เหลียวเห็นก็คือเป็นตึกตึกสูงๆนี่เป็นตึกอ่าหลวงตาบัวนะครับตึกสิบสิบชั้นหลวงตาบัวนะครับผมเอาเป็นจั่งใด
<chuckles> แม่น แม่น อะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
เอาต่อ หือ
เจอกันคลิปหน้า บ่ได้ถ่ายหลายมื้อแล้วช่องนี้เนาะ
อืมย้านเพิ่นอ่าย้านว่า
อืม ย้านเพิ่นลืม
อ่า
<chuckles>
ว่าบ่บ่มีการเคลื่อนไหว
แม่น
เอาเอาช่องไว้ก่อนนะครับผม
แม่น เอามื้อนี้คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
อ่า
คลิปกินข้าวอยู่
หนองประจักษ์
หนองประจักษ์เนาะ อ่า ก็เจอกันคลิปหน้า พ้อกันคลิปใหม่เด้อว่าเราสิไปถ่ายอิหยังมาสู่พี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้
อ่า
คลิปนี้จบเพียงส่ำนี้ ขอลาไปก่อน สบายด
สวัสดีครี ับ